พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี
ในวันเสาร์ที่ 20 กันยายน ลูกวินิตมีโอกาสได้รับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
พวกเราได้ร้องเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5และเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5เป็นไวรัลเพราะลูกวินิตเลยนะ
และวันนี้พวกเราจะไปตามรอยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่ไหนกันนะ
ทุกคนคิดว่าพวกเราจะไปที่ไหนกัน
ติดตามรับชมได้เลยครับ
ที่ห้องเบอร์ 5มีเสียงพูดจาเบา
นอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงใกล้เสียงแฟนเก่า
แม่หูฟังข้างฟ้าเบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน
นี่ความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้น2เข้าจองที่ห้องเบอร์ 4
นี่ไงห้องเบอร์ 4เหมือนในเพลงเลย
และนี่ไงห้องเบอร์ 5 ไปดูกันดีกว่า Let's go.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้เสด็จมาตามรอยเพลงเกียรติห้องเบอร์ 5 ที่โรงแรมไทเป
ท่านได้เสด็จมาวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2546 เป็นบุญของพวกเราจริงๆที่ได้มาตามรอยท่าน
และเราก็ได้มาตามรอยเพลงเกียรติห้องเบอร์ 5 ด้วย นี่ไงบรรยากาศของห้องเบอร์ 4 ที่เขามองลอดช่องลมไป เอ๊ะช่องลมอยู่ไหนช่องลม
ไม่แต่เขา renovate ใหม่แล้วนี่
อ๋อ
นี่ไงภาพของพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่ท่านเสด็จมาชมโรงแรมไทเป
เกียรติห้องเบอร์ 5
แต่เรารักวันแห่งความทรงจำนั้น
และเราก็รักเจ้าหญิงของพวกเราด้วย
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดี
สวัสดีครับ
จะไปให้พ้น เกลียดคนที่ห้องเบอร์ 5 อยู่ทำไมให้ช้ำอุรา ลาแล้วลาเบอร์ 5หลอกลวง